สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ กับวรดาผ้าครามนะคะ เป็นวันพุธนะคะ วันพุธเราก็มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเคยนะคะ คือสินค้าดีๆนะคะ วันนี้เราเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูสินค้านะคะ อยู่ใน อี พี ที่ท่านดูนะคะ ขอให้ดู อี พี ด้านบนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วรดาจะมี อี พี ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อี พี นะคะ อี พี ที่วรดาพูดอยู่นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดร้อยเจ็ด นะคะ เจ็ดร้อยเจ็ด เป็นเลขที่ อี พี แล้วก็อย่างนี้เรียกว่า number นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เป็น number นะคะ อี พี ที่ เจ็ดร้อยเจ็ด นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจท่านซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นก็มาตั้งแต่รอบที่แล้วสวยงามทุกผืน แต่วันนี้เราก็จะนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ เป็นผ้าซิ่นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ ผ้าซิ่นผ้าฝ้ายเข็นมืออย่างดีในราคาพิเศษนะคะ ขอนำเสนอเลยนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอผ้าซิ่นเข็นมือนะคะ เป็นลายหมี่นะคะ ลายหมี่เข็นมือนะคะหมี่หลองนะคะ เห็นไหมคะ สีงามสวยดูชัดนะคะ อันนี้นะคะ เรานำเสนอให้ท่านเพียงผืนละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้าเรางามลายสวยคมชัดนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายสวยนะคะ ผ้าฝ้ายย้อมคามของสกลนครนะคะ ขายเพียงผืนละห้าร้อยบาทนะคะ สวยค่ะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่ง ใส่ผ้าซิ่นได้ตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายเข็นมือแท้ของสกลนครนะคะ number หนึ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะนำเสนอในราคาพิเศษผืนละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พิเศษในราคาผืนละห้าร้อยบาทเท่านั้นจ้า สวยงามทุกผืนสินค้ามาใหม่ตลอดเลยนะคะ รับรองไม่ตกค้าง รับรองไม่หมักหมมของเก่านะคะ และต่อมาอันนี้ก็เป็นลายพิเศษนะคะวรดาเคยมาแล้วนะคะ รอบหนึ่งขายหมดแล้ว ตอนนี้มีมาสองผืนเท่านั้นนะคะ ในนี้นะคะสองผืนนะคะ ลายสวยงามมากนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ท่านดูดีๆนี่นะคะ สวยงามดูเนื้อผ้านะคะ ผ้าฝ้ายลายสายรุ้งนะคะ ผ้าฝ้ายเข็นมือลายสายรุ้งสวยงามมาก อันนี้มีสองผืนนะคะ วรดาขอยกเป็น number สองนะคะ ผืนละห้าร้อยบาทนะคะ ในนี้มีอยู่สองผืนนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจสองผืนก็ได้นะคะ สนใจผืนเดียววรดาก็ตัดให้นะคะ มีอยู่สองผืนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษในราคามิตรภาพนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยบาทนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ ท่านจะเอาเป็นสองผืนนี้ก็ได้นะคะ ตัดได้ชุดหนึ่งนะคะ สวยค่ะ สวยงามทุกผืนทุกอันนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยนะคะ ในนี้มีสองผืนนะคะ number สองนะคะ สวยงามนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายย้อมคามนะคะ คามธรรมชาติของจังหวัดสกลนครนะคะ เป็นแหล่งกำเนิดเกิดผ้าคามขึ้นมาสวยงามนะคะ เพียง ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แม่ๆท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายจ้าห้าร้อยบาทนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสีนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีเหลืองไข่นะคะ งามมากนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเหมือนกันนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ ลองบักไม้ท่านดูดีๆนะคะ สีสวยงามนะคะ ท่านดูสีดูลายดีๆนะคะ งามมากนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจแคปเลยนะจ๊ะห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้มีผืนเดียวนะคะ ลายนี้มีผืนเดียวนะคะ วรดาขอยกให้เลยนะคะ อันนี้มีผืนเดียว number สามนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อน ท่านใดเข้ามาหลังได้ ที่เข้ามาแล้วก็ให้ดูดีๆนะ อี พี ที่เจ็ดร้อยเจ็ดนะคะ number สามนะคะห้าร้อยบาทนะคะ อี พี วรดาบอก อี พี ให้แม่ๆชัดเจนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าสินค้าของเรามีหลาย อี พี มากนะคะ บางทีแม่ๆโทรมาหาวรดาบอกว่าแม่อยากได้ผ้าเบอร์สามอยากได้เบอร์สองวรดาก็ไม่รู้นะคะ เบอร์สามหรือเบอร์สองอยู่ใน อี พี ที่เท่าไหร่ เพราะว่า แต่ละคลิปมีเลขหนึ่งเลขสองทั้งหมดเลยนะคะ อันนั้นเรียกว่า number นะคะ ดูนะคะ สวยงามเลยค่ะแม่จ๋าห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เข้ามาก่อนได้ก่อนเข้ามาที่หลังหมดก่อนนะคะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าเราโอเคมากนะคะ ขายถูกๆมันๆขายให้คืนต้นทุนแม่กี่ทอนะคะ เพียงห้าร้อยบาทต่อหนึ่งผืนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ และต่อมาก็จะมาตัวนี้นะคะวรดาเคยมาสามผืนนะคะ หมดแล้วเหลือผืนเดียวนะคะ อันนี้สวยงามสุดๆเลยนะคะ ลายผ้าคามแท้แน่นอนนะคะ แปลกนะคะ ลายนี้สวยนะคะ เป็นลายเกล็ดพ่อพญานาคนะคะ ดูนะคะ ดูเกล็ดเกล็ดเกล็ดนะคะ เกล็ดพ่อพญานาคนะคะ สวยดูเชิงดูลายงามมากนะคะ เพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนก็ได้ก่อน ท่านใดเข้ามาหลังก็จะได้ลายอื่นไปนะคะ เพียงห้าร้อยบาทนะคะ ตัวนี้ขอนำเสนอเป็นเบอร์สี่นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แคปมาเลยค่ะ number สี่นะคะห้าร้อยบาทนะคะวรดายก number ให้เลยนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนใครมาทีหลังก็ได้ทีหลังนะคะ สวยงามนะคะ number สี่นะคะห้าร้อยบาทนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นลายเกล็ดพ่อพญานาคและเป็นคามแท้เลยนะคะ คามสีเข้มงามมากนะคะ ลายนี้เป็นลายที่ทำยากมากนะคะ ลายทำยากนะคะ ลายละเอียดอ่อนนะคะ เพื่อจะจับลายออกมาเป็นลายเกล็ดพ่อพญานาคนะคะ สวยงามนะคะ ต้องเป็นงานฝีมือของคนที่เก่งจริงๆนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะคามโชว์ให้ท่านดู อันนี้คือของลูกค้านะคะ อันนี้ของลูกค้านะคะ ของคุณพี่หนูนานะคะ อันนี้สวยงามมากนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าชิ้นเดียวกันนะคะอันนี้ตัดกำลังจะจัดส่งไปให้นะคะ สวยค่ะ อันนี้เป็นเอวใหญ่นะคะ เอวเล็กก็สวย เอวใหญ่ก็งามนี่ค่ะ อันนี้ถ้าเราตัดมาขายตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าท่านอยากตัด ตัดเองก็ได้นะคะ ค่าตัดตัวละหกร้อยบาทผ้าแล้วแต่ท่านจะเอานะคะ ท่านเอาผ้าราคาห้าร้อยก็ได้เจ็ดร้อยก็ได้แล้วแต่ท่านนะคะ แต่ค่าตัดตัวละหกร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจก็คือโทรหาวรดาส่งส่งเอวส่งขนาดมาให้เลย ตัดให้ได้ด่วนเร็วเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นผืนนี้นะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ เป็นอันนี้เป็นสี ไข่นะคะแต่ไข่ออกครีมนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ไข่ออกครีมงามมากนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าฝ้ายเช่นกันนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ ผ้าฝ้ายเข็นมือสวย อันนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ขอยก number ห้านะคะ number ห้านะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ขอยกเป็น number ห้าพ่อแม่ท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอมาเลยนะคะ สินค้าเรางามโอเคทุกผืนทุกอันเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษเลยนะคะ เป็นผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นสวยงามสุดๆเลยนะคะ งามจริงๆนะคะ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้เลยนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยบาทนะคะ มีหัวปุกปุยด้านบนด้วยนะคะ นำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เมื่อท่านเข้ามาแล้วท่านอยากได้ผ้าหรืออยากได้เป็นผ้าซิ่น หรืออยากได้เป็นผ้าคลุมไหล่ก็ดู อี พี นะคะ ตอนนี้ที่วรดายกอยู่นี่คือ อี พี เจ็ดร้อยเจ็ด นะคะ อันนี้เป็น number ห้านะคะ เจ็ดร้อยเจ็ด นะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ ท่านใดสนใจแคปแคปหน้าจอมาเลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ แล้วก็เสื้อของวรดาที่ใส่ก็มีขายนะคะ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ M L X L ราคาเดียวกันมีครบสีนะคะ สีส้ม สีชมพู สีเขียว สีเหลือง สีคราม สีแดงครบสีนะคะ สีส้มแสดก็มีนะคะ M ถึง เอ็กซ์ แอล ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อท่านสนใจท่านก็โทรหาวรดานะคะ วรดามี อี พี มีคลิปลงไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หรือท่านไม่อยากดูคลิปท่านก็โทรหาวรดาโดยตรงได้นะคะ แล้วก็วรดาขอนำเสนอด้านนี้นะคะ เป็นผ้าซิ่นนี่ครบทุกผืนนี่คือว่างนะคะ ยังไม่มีเจ้าของเลยนะคะ ท่านใดสนใจผืนไหนอันไหนก็ add ไลน์เข้ามาเลยนะคะ แคปแคปมาเลยนะคะ วรดานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษทุกอันทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็วรดาขอเรียนให้พ่อแม่พี่น้องนะคะว่า บางทีบางท่านบางอย่าง บางชิ้นบางอัน วรดาอาจจะ sale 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 ราคา เพื่อคืนกำไรให้ เอฟ ซี นะคะ เช่นสินค้ามีผืนเดียว สองผืน สามผืน วรดาเซลให้นะคะ เซลเป็นบางไอบางครั้งนะคะ อยู่ในคลิปนะคะ ถ้าบางคนก็บอกอ้าวในคลิปนี้ทำไมราคานี้เวลานี้ราคาสินค้าอยู่ในราคาปกติอยู่แล้วนะคะ แต่บางครั้งวรดาก็คืนกำไรให้ เอฟ ซี นะคะ ก็เลยลดหลั่นไปนะคะ เราจะยึดถือ ปัจจุบันไม่ได้ต้องยึดถือในคลิปนั้นๆนะคะ ในคลิปนั้นๆ ที่วรดาลงไปนะคะ ราคานั้นปัจจุบันราคานี้ก็จะเป็นราคาที่ปัจจุบันขายนะคะ บางครั้งก็เซลล์ให้ลูกค้าไปนะคะ ในคลิปนี้ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ดูดีๆนะคะ อี พี ที่เจ็ดร้อยเจ็ดนะคะ เป็นผ้าซิ่นเข็นมือราคาถูกนะคะผืนละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะ วรดาจะนำเสนอสินค้าให้เป็นแต่ละอย่างแต่ละคลิปแต่ละคลิปนั่นแหละค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วแล้วก็ add ไลน์คุยกับวรดาได้ทุกทุกเรื่องนะคะ ขอบพระคุณทุกคน ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุน ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ